สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดู สวนยางของแม่ยายนะครับ อยู่ที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นทางที่ไป บ้านโนนจำปานะครับ ระหว่างบ้านโนนจำปากับบ้านคำแพง นะครับสวนยางนี้ ก็อายุประมาณ หนึ่งปีนะครับ ปีนี้เข้าปีที่สองฝนที่สองครับ ก็ครบประมาณหนึ่งปีพอดี ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ชมกันนะครับ ต้นยางถือว่าสวยมากเลยนะครับ อยู่ที่สวนของแม่ยาย ส่วนสูงน่าจะประมาณสัก สองเมตรห้าสิบไปถึงสามเมตรได้นะครับ ถือว่าสูงนะครับ แต่ว่าบางต้นก็ไม่สูง อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอนนี้กำลังแทงยอดใหม่เลยนะครับ ในปีแรกของยางพารา นะครับ เขาจะแทงต้นสูงอย่างเดียว ส่วนปีที่สองเขาจะเริ่มแตกแตกกิ่ง นะครับ แตกกิ่งเยอะออกมา พอดีแม่ยายก็ใส่ปุ๋ยเอาไว้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วผมก็เลยมา ถ่ายวิดีโอแล้วก็อัปเดตให้ดูนะครับ เขาปีที่สองเขาก็จะเริ่มแตกกิ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็ถือว่ากิ่งสูง ต้นนี้สูงมากครับ จริงๆแล้วน่าจะประมาณสัก สี่เมตรจะได้ สวยมากครับต้นนี้ นี่ เม็ด ที่เป็นเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ เพิ่นก็ใส่ตรงโคนเลยนะ <laughs> ที่จริงแล้วก็ไม่ควรใส่โคนมากแต่ว่า เพิ่นก็ใส่เลยครับ เพราะว่าปุ๋ยอีกก็เป็นปุ๋ยหมักมาแล้ว เนี่ยใส่ตรงโคนเลยนะครับ เขียวๆตรงนี้รอบๆตรงนี้ก็เป็นปุ๋ย มันก็กระจายออกมาตรงนี้อยู่ ที่เหลืองๆตรงนี้ก็คือเก็บหญ้านะครับ โดยการฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ไถ ที่จริงก็อยากไถให้หมดแหละแต่พูดถึงว่า ตรงนี้มันเป็นสวนยางเดิม เนี่ยมันมีการตัดต้นยางออก นะครับสวนยางเดิมแล้วเวลาไถ มันไถเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่ารากรากของต้นยางมันเยอะ พอรากของต้นยางมันเยอะเนี่ยมันไถเข้าไปไม่ได้ ผ่านเขาจะเสียหายนะก็เลยได้ไถแค่ ร่องกลางที่จริงถ้าไถหมดก็ดี นะครับแล้วก็เก็บหญ้ารอบๆไม่ต้องฉีดอ่า ยาฆ่าหญ้าเยอะ แต่นี่ก็มันไถเข้าไปไม่ได้ก็ ฉีดเยอะหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าในปีแรกสองปีแรกเราเก็บหญ้าได้ เดี๋ยวปีต่อไปมันก็จะบางๆหญ้าก็จะน้อยๆก็ถือว่าดี บางคนอยากให้หญ้ารกก็ก็แล้วแต่คนครับแต่ผมมองว่า ถ้าหญ้ามันไม่รก นะครับยางเราก็จะสวย เพราะมันได้กินปุ๋ยเต็มๆ ส่วนบำรุงดินเราค่อยไปบำรุงทีหลังก็ได้ ไม่ได้เสียหายมากขนาดนั้นนะครับ กำลังแทงยอดช่วงนี้ไม่ไม่สูงมากตัวนี้จะเป็น อันนี้เมตรแปดสิบเก้าสิบได้แล้วก็ประมาณสองเมตร กำลังจะแทงยอดเลย นะครับ เนี่ยครับกำลังจะแทงยอด เป็นพันสองห้าหนึ่งนะครับ ในปีแรกนะครับแล้วก็แนะนำ ให้เก็บ อ่าหญ้านั่นแหละครับ เก็บหญ้า นะครับอย่าให้เขา กิน ปุ๋ยมากเกินไป มันก็จะทำให้ต้นยางของเราไม่สวย เดี๋ยวผมมาดูแม่ยายใส่ปุ๋ย นี่ ดูแม่ยายใส่ปุ๋ยอันนี้คือเม็ดเม็ดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ เนี่ยเพิ่นใส่แบบนี้เลยนะครับ ใส่ตรงโคนต้นเลยนะ แต่ว่ายางก็ไม่ได้เสียหายอะไร ตอนที่ปลูกทีแรกเพื่อนก็เอารองก้นหลุมด้วยนะครับ รองก้นหลุม แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์มาหนึ่งปีเต็ม ปีนี้ก็เป็นเข้าปีที่สอง สวยๆเลยครับ ปีแรกเขาจะ ขึ้นตรงอย่างเดียวปีที่สองเขาจะแตกกิ่ง แล้วก็ปีที่สามก็จะเริ่มขยายต้น แตกกิ่งขยายต้นขึ้นไป ตอเดิมของ อ่าไม้ยางเดิมก็ ยังอยู่อยู่นะครับ รากเขายังแข็งอยู่ รถไถก็ยังไถไม่ค่อยได้ ปีต่อไปน่าจะไถเข้าไปลึกได้อยู่ เป็นการพรวนดินไปในตัว สวยครับ อ่า คราวนี้ดูแลก็เวลาใส่ปุ๋ยก็ จะใส่อีกทีประมาณสัก กรกฎาสิงหานะครับ ก็ ถ้าเป็นแม่ยายใส่ก็น่าจะใส่โคนต้นเหมือนเดิม เนี่ยก็ใส่โคนต้นบริเวณนี้เลย ตอนที่เพิ่นมาใส่ก็คือฝนยังไม่มี นะครับฝนยังไม่ตกเลย การปีนี้ฝนตกน้อยมากนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยข้อดีเวลาใส่ปุ๋ยนี่ ไม่จำเป็นต้องมีฝนเป็นเป็นช่วงที่ไม่มีฝนก็ได้ ไม่ระเหย เพราะนั้นก็จะเป็นยางซ่อม ยางซ่อมใหม่ ซ่อมตรงช่วงที่เป็นเป็น ปลายปี นะครับเขาก็จะได้ประมาณนี้ ไม่ได้ซ่อมปีนี้นะครับซ่อมของปีที่แล้วแต่ ซ่อมช่วงปลายปี เขาก็เจริญเติบโตไม่ทัน แต่ถ้าใส่ปุ๋ยอัดอัดปุ๋ยเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ ทันเพื่อน เนี่ยอันนี้ใส่เขียวเห็นไหมครับ ใส่โคนต้นเลยนะครับแม่ยายใส่โคนต้นเลย ปุ๋ย อ่า สวยๆเลย ไม่มีต้นเอ็นเลยนะครับ คือ ผมว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ดีอย่างหนึ่ง คือต้นยางมันจะค่อยๆเจริญเติบโต แล้วก็เติบเติบโตแบบแข็งแรง ถ้าเป็นเคมีก็จะแบบ โตแบบยวบ โตแบบ แข็งนอกอ่อนใน ก็จะมีความต่างของมันอยู่ผมว่า ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครที่ จะจะใส่ปุ๋ย นะครับ เคมีอินทรีย์ก็ ใส่ตามความเหมาะสมก็ได้ ผสมกันไป นี้ผมก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ สวนยาง หนึ่งปีเดี๋ยว ปีต่อไปหรือว่าใส่ปุ๋ยครั้งต่อไปผมมา อัปเดตให้ดูอีกทีว่า ใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วมัน โตขึ้นหรือว่าสวยขึ้นขนาดไหน นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ